สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับ map Anime Vanguards นะฮะ แน่นอนครับตามปกคลิปเลย คลิปนี้ผมจะมา spoil อัปเดตใหม่ เป็นอัปเดตที่หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าคืออัปเดตของ Shadow นั่นเองนะ รวมถึงตัวละครคาตาคุรินั่นเองนะคุณผู้ชม และแน่นอนครับเผื่อใครไม่รู้นะฮะ map นี้เนี่ยได้แจกของรางวัลชิ้นใหญ่บิ๊กเบิ้มให้กับทุกคนด้วยนะ อย่าลืมครับเช็คตรงนี้ด้วย mailbox นะครับคุณผู้ชม สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้นะครับนั่นก็คือเริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ได้มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ เป็น Familiar Anime Vanguards นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าดีมากนะฮะ แล้วก็ได้มาเป็น Corruption Crystal ด้วยนะคุณผู้ชม เป็นหินรี Familiar หินรีสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะ แล้วก็ได้ gem มา 5,000 ได้ reroll มา 30 โก 15,000นะครับ เรียกได้ว่าแจกเยอะมากๆ เฉพาะเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ ที่เขาแจกของแบบนี้นะครับ เพราะว่า map นี้เนี่ยมียอดเข้าชมนะครับถึง 1 ล้านคนแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชม ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับเมื่อได้มาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เป็น Familiar นะ อันนี้เลยครับ ของดีมากเลยนะ ระดับ Exclusive ด้วยนะคุณผู้ชม ชื่อว่า Anime Vanguard นะ ส่วน Passive เนี่ยสามารถอ่านได้ตรงนี้เลยครับ Passive แรกเพิ่ม damage ให้กับ unit ที่ใส่ Familiar อันนี้นะครับ 10%ตีเร็วกว่าเดิม 5%ระยะการโจมตีบวก 10%นะฮะ แค่บรรทัดแรกก็โคตรดีแล้ว ส่วน Passive ที่2เนี่ยฮะ Passive นี้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยได้ Familiar ตัวนี้มาเป็นธาตุอะไร ผมได้มาเป็นธาตุน้ำก็จะบวก damage ธาตุน้ำ 2.1% ก็ประมาณนี้ ถ้าได้ธาตุอื่นก็จะบวกของธาตุนั้นนั่นเองนะ แนะนำว่าให้ใส่กับตัวละครไหนก็ได้เลยนะฮะ ที่เป็นตัวหลักของดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของสปอยอัปเดตหน้านะฮะ มาดูดีกว่าว่ามีสปอยอะไรออกมาแล้วบ้างนะคุณผู้ชม sneak peek แรกคืออันนี้ก็น่าจะเป็น skill ของ Shadow นะฮะ ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าทำออกมาได้สวย แต่ไม่รู้ว่า map อัปเดตเข้ามาจริงแล้วจะสวยแบบนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับก็เป็นภาพ GIF นะฮะก็เป็น Shadow นั่นเองนะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นบรรยากาศในด่านนะคุณผู้ชม มีเลข1ตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่ามีตัว Shadow ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่บอกเลยว่า map นี้ น่าจะทำออกมาได้ดีนะ ส่วนอันนี้นะครับเหมือนว่าจะเป็น skill ของคาตาคุรินั่นเองนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ทำออกมาได้สวยมาก ไม่รู้ว่าจะโดน DMCA หรือเปล่านะฮะทำออกมาสวยเกินเสียวๆเลยนะ เลื่อนออกมาด้านล่างนะครับ นี่ไฮไลท์สำคัญเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับเป็นชาโดนั่งเล่นเปียโนอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชม ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเมเรื่องนี้เนี่ยผมไม่เคยดูนะ ฉะนั้นผมก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าสื่อถึงอะไรนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครับ นี่ก็เป็น skill ของชาโดนั่นเองนะทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะคุณผู้ชม ผมโคตรชอบนะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ของคาตาคุริตอนเปิดฮาคินั่นเองก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าคาตาคุริเนี่ยจะเป็นตัวในหอคอย หรือว่าชาโดจะเป็นตัวในหอคอย แต่ผมคิดว่าคาตาคุริเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครในหอคอยนะคุณผู้ชม เพราะว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นอัปเดตชาโดนั่นเองนะคุณผู้ชม เทพเงามาแน่นอนนะฮะ ส่วนระบบอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นระบบ craft ของ EVO นั่นเองนะคุณผู้ชม หรือว่าผสมของ EVO อะไรก็ไม่รู้นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการ craft ของ EVO นั่นเองนะ แสดงว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาของ EVO แล้ว แต่ว่าสามารถ craft ได้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางในการ EVO ตัวละคร ให้เราเนี่ยสามารถ EVO ตัวละครได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ ถือว่าเป็น Quality of Life นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างต่อนะครับ เป็น Movement Skill ของคาตาคุรินั่นเอง บอกเลยว่าเห็นแล้วน่ากลัวมาก กลัวลิขสิทธิ์นะฮะ เลื่อนลงมาอีกครับ ก็ยังเป็นในส่วนของคาตาคุรินั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ dev เนี่ยบอกไว้ว่านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแค่ concept art และดีไซน์เท่านั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ เราจะไม่ remodel หรือว่าเราเนี่ยจะไม่ทำเหมือน map Anime Defender ไม่ต้องกังวล ฉะนั้นก็สบายใจได้นะคุณผู้ชม และนี่คือ sneak peek ล่าสุดนะคุณผู้ชม dev บอกว่าหมายเลขเนี่ยหมายถึงอะไร หมายเลขที่ dev หมายถึงก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ 1 2 3 4 ส่วน map นี้น่าจะเป็น map ของ Shadow นั่นเองนะ แต่ก็ถือว่าน่าสงสัยมากนะครับ หรือว่าเราเนี่ยต้องเล่น 4 คนแล้วยืนคนละจุด หรือว่า monster เนี่ยจะออกมาแบบนี้นะฮะ อันนี้ 1 จุดก่อน แล้วจุดนี้เสร็จ wave ต่อไปก็มาจุดนี้เรียงไปมาก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชม มอนอาจจะออกมาหลายทางแนวแบบ Anime Defender นะฮะ ในโหมดหอคอยนะ ที่มันแบบรีไปเรื่อยๆนะฮะ เปลี่ยนทางไปเรื่อยๆ แต่ว่าทางออกมอนเนี่ยมันบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร ใครที่คิดว่าคืออะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วย และถ้าชอบมากๆครับ ฝากกันกด sub ด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ